เบิร์ด แฟนแตงโมนิดาโพสต์ถามประเด็นนี้ ลั่นขอให้พระเจ้าลงโทษ ตั้งคำถามประเด็นใหม่ แม้ตัวจะจากไปแต่ยังอยู่ในความทรงจำของทุกคนสำหรับแตงโมนิดา อดีตนักแสดงชื่อดังเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ซึ่งคนบันเทิงและแฟนคลับโพสต์บอกคิดถึง และนำดอกไม้ไปวางหน้ารูปให้อยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดแฟนหนุ่มเบิร์ดโพสต์อินสตาแกรมเผยภาพพาน้องแมวสุดที่รักไปหาแตงโม พร้อมแคปชั่นระบุว่า พาลูกชายของคุณไปหาแม่ของเขา แบบบ๊วยบ๊วย บ๊วยรักทุกคน บ๊วย ลูกแม่โม ต่อมาเกิดความสงสัยถึงเรื่องไอจีแฟนสาวถึงขั้นโพสต์ตั้งคำถามบอกว่า ไอจีของโมหายไปไหนอ่ะ ใครทำไอจีโมหาย ขอให้พระเจ้าลงโทษ ใกล้วันเกิดนางแล้วด้วย ทำไมถึงมาทำไอจีนางหาย จริงๆแล้วโทรศัพท์โมควรอยู่ที่ผม ผมเลือกที่จะเงียบไม่พูด แต่จริงๆอยากพูดนะ โทรศัพท์โมควรที่จะเก็บไว้ที่ผมไหมอ่ะ